They call me Ramzan.
ตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะคะ จริงๆคุณต่อกะว่าจะไปเดินเล่นตรงแบบทะเล แต่ว่าเขายังปิดประตูอยู่ก็เลยรอก่อน น่าจะเปิดประมาณ 7 โมงค่ะ นี่ก็หนีลูกหนีสามีนะคะ ลงมา พวกเขาก็นอนต่อกันค่ะ แต่เราลงมาเดินเล่น
ด้วยความที่วันรุ่งขึ้นนะคะ จะต้องเดินทางกลับค่ะ คุณเต่าก็เลยต้องมาชื่นชมแล้วก็เก็บบรรยากาศทุกอย่างของที่นี่ไว้ค่ะ ก่อนที่จะกลับไปอยู่กับความเป็นจริงนะคะ ไปเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆทั้ง3และสามีอีก1คนเช่นเดิมค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาอาหารเช้าค่ะ
อาหารเช้าวันนี้นะคะ
But I want any fresh juice?
ก็ โต๊ะเราก็เยอะแยะค่ะ หลายคนเนาะ
You can still eat it, Tata. I will check if they have mango. I will bring for you one.
Like you don't see him at all. Oh, mashallah. <laughs> น่ารักมากเลยอะค่ะ เด็กๆชมลูกหน่อยอันทำดุลิลแล้วพอเขาโตขึ้นอ่ะเขาก็ช่วยดูแลน้องดูแลกันเองได้ ตะกี้พ่อกับแม่ยังกินข้าวไม่เสร็จก็เลย ให้ออกมาเดินเล่นก่อน
One day, inshallah. And you will be looking at these photos
And you will remember
and remembering
our good time.
these are fun days.
<laughs> Hear this one.
เช้าวันนี้นะคะก็ไม่มีแผนการอะไรค่ะ คุณเต่าก็เลยจะพาลูกๆเนี่ยลงไปว่ายน้ำเล่นน้ำนะคะ ที่สระว่ายน้ำข้างล่างค่ะ วันนี้สามีไม่ได้ลงมาด้วยนะคะ คุณเต่าก็เป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลเด็กๆเองค่ะ นอกเหนือจากสระว่ายน้ำนะคะ ที่รีสอร์ทนี้หรือว่า Oceanic Resort นะคะ ยังมีเครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณเต่าไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วก็ไม่ได้พักฟรีที่โรงแรมแต่อย่างใดนะคะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของคุณเต่าก็คือสามีค่ะ พอเด็กๆเล่นกันเสร็จนะคะ ก็ให้ไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะออกไปข้างนอกกันค่ะ
กาแฟอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นกาแฟที่ล็อบบี้นะคะ บางทีก็หมั่นไส้ตัวเองนะคะ กินกาแฟหรูบ่อยมากเลย จริงๆมันก็ไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องชงเองแค่นั้นเอง
สายวันนี้นะคะ สามีก็เปลี่ยนแผนกระทันหันค่ะ เนื่องจากว่าเขานึกได้ว่ามีสถานที่หนึ่งที่เขาต้องพาพวกเราไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินชมเมืองนิดนึงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ผ่านมาตรงนี้แล้วก็เห็นเป็นธงชาติไทยค่ะ คือทีมชาติไทยนะคะ ก็จะมาแข่งขันเนี่ยค่ะ KhunTao ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรน่าจะเป็นฟุตบอลนะคะ Asian Play Off for FIFA Futsal right Futsal World Cup Lithuania yeah ก็นะคะ
Lithuania 2021.
คนไทยก็มาที่นี่นะคะ มาแข่งขันกีฬาที่นี่ค่ะ ดูความสวยงามของภูเขาหินนะคะ นี่ก็คือเป็นภูเขาที่ KhunTao เห็นทุกวันจากโรงแรมค่ะ คือมันสวยงามมากเลย ยิ่งใกล้ยิ่งสวยอะค่ะ ชอบจัง หน้าตานักเดินทาง มิน่า You're tired?
Mama, we're sweating.
ตอนนี้กำลังรอแท็กซี่อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เขื่อนค่ะ เราไปดูกันว่าเขื่อนเป็นยังไง ตื่นเต้นเนาะ
และนี่ก็เป็นน้ำตกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่น้ำตกธรรมชาติค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ ในเมือง Khorfakkan คุณจะต้องผ่านภูเขาหิน แล้วก็จะต้องเห็นภูเขาหินสวยงามเนี่ยอยู่ล้อมรอบอยู่ตลอดเวลาค่ะ และนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงที่หมายค่ะ KhunTao เนี่ยอึ้งกับภาพที่เห็นจนพูดแทบไม่ออกจริงๆค่ะ
โอ้ย สวยงามมากเลยอะ
This is our first terminal lake.
What is the name of this
This is a dam, Rafisa Dam.
dam? Again? Slow.
Al Rafisa Dam.
Okay.
Let's go.
งั้นเราก็ go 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 โอ้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ใฝ่ฝันมากเลย มันดูเหมือนแบบเป็นทะเลสาบอะค่ะ KhunTao ชอบทะเลสาบ ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน มินนามานี่ลูกมินนา
Mommy, take one flower.
คลอสโอ้ยฮัมดุลิลละคือสวยงามมากขอบันทึกไว้นะคะโอ้ยไม่ว่ามุมไหนก็สวยขอถ่ายเก็บไว้หน่อยนะคะ อากาศก็เย็นสบายมากเลย เดี๋ยวหามุมก่อน เหมือนรูปวาด โอ๊ย น้ำตาจะไหลจริงๆนะเนี่ย พูดไปแล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเห็นแบบนี้อ่ะ
Take picture! Take picture!
emotional อีกแล้ว Yes baby.
Take picture! I want to show off to my class!
<laughs> Okay baby, I even feel like oh so touching.
I want to show off to everyone.
Now you move, move away.
โอ้ยสวยงามมากเลย
Don't worry.
ไป ยันละ สวยงามมากเลย
I also got some flour.
ไม่มีคำพูดอื่นใด สามีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว คิดว่าจะมาดูแบบเขื่อนเฉยๆ แต่ว่าเราจะได้ขึ้นเรือค่ะ อินชาอัลลอฮ์
ค่าเช่าเรือที่เราจะนั่งนะคะ ก็เป็นเรือใหญ่ค่ะ 60 เดียร์ฮัมต่อ 30 นาทีนะคะ หรือว่า 480 บาทค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วค่ะ ก็คือ ถีบเองนะคะ ดูแลกันเองค่ะ เขาก็จะให้ใส่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ คิดไม่ออก เดี๋ยวค่อยแนบ ภาษาไทยไว้ให้นะ I know, baby, just one baby. Good baby, good, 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 good baby. Is it good, Maya? You like it? Yeah. ชีสที่ไม่ชีสนะคะ <laughs> ชีส but not cheese. แต่แอบสงสารสามีนิดนึงต้องถีบคนเดียว เราก็อยากจะถีบด้วยนะคะไอเรือเนี่ยแต่ว่าเราต้องดูลูก ลูกค่อนข้างจะซน
Cloud is not
ไม่อยากจะแบบ
too far.
หลุด ไม่อยากจะแบบ พลาดรูปไหนมุม
And it's not too high.
ไหน เลยอะค่ะ
Not too high.
แต่ว่าจะ ถ่ายรูปก็ยากเหมือน
But we are far from that post.
กันกลัวมือถือจะตกนะ คะ
Can me and Tata switch now? I want to try.
เราดูหน้า KhunTao ไปด้วยนะคะ
Tired.
พร้อมกับ วิวสวยๆ รอบๆ Yeah baby.
You can stop. You don't have to work all day.
สามี เหนื่อยมาก สามีเหนื่อย โอ้ย
Tell me when you start.
มาชาอัลลอฮ์ you are all beautiful baby. มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์ มินนาน่ารักมากเลยรู้ว่าน้องกลัวก็ร้องเพลงให้น้อง
Row, row, row your boat gently down the stream.
Row, row, row your boat gently down the
Good.
ลูกชายก็ช่วยพ่อถีบด้วยนะคะ
Hate you.
It's good for you. Na, na, na. <laughs> You want to drag?
Thank you, brother.
สามีเหนื่อยไม่ ต้องออกแรง
Hold him, hold him.
แล้ว
Nine, hold him.
I know, I know, baby. So fun. Yeah.
Wait, water is coming.
เอ๊ถึงฝั่งแล้ว แล้วข้างบนก็มีเครื่องเล่นเด็กด้วยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้เป็นคนถีบยังเหนื่อยเฮ้ย อัลฮัมดุลิลละมีความสุขมาก Thank you นะ baby จุ๊บจุ๊บ Seriously, it's a video.
ในคลิปนี้นะคะ KhunTao ก็อาจจะไม่ได้พูดมากเช่นปกตินะคะ เพราะว่า KhunTao เนี่ยรู้สึกอึ้งแล้วก็ตะลึงกับความสวยงามที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนๆกันนะคะ และถ้าใครได้เห็นของจริงเนี่ยก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกันกับ KhunTao เลยค่ะ
Hey you Tata Papa.
มัสยิดที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ถูกสร้างด้วยหินค่ะ แต่ KhunTao ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะคะ เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะละหมาดได้ค่ะ ก็เลยได้แต่ชมความงามจากด้านนอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินขึ้นไปที่ร้านอาหารข้างบนค่ะ ซึ่งมีอยู่ร้านเดียวนะคะ ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปนะคะ ก็สวยงามเกินกว่าที่จะไม่บันทึกความสวยงามนี้ไว้ได้จริงๆค่ะ
วิวดีมากเลยค่ะ คือ เมืองนี้เป็นเมืองที่ควรมามากๆจริงๆ คือ มีทุกอย่าง ที่น่าสนใจแล้วก็ สวยงามค่ะ ไม่คิดว่าในเอมิเรตจะมีความสวยงามอะไรขนาดนี้นะคะ คือ ถ้าใครมีความสามารถที่จะมาได้ก็ มากันนะคะ เราจะไปร้านอาหารกันค่ะ ไม่รู้ทางเข้าอยู่ไหนนะ โอ้ยสวยงาม มาชาอัลลอฮ์ อันนี้เป็นรูปเช็คนะคะ ผู้นำ ของเมืองชาจาค่ะ ผู้ปกครองเมือง รัฐชาจาสิ เราสั่งข้าวหมกกุ้งแล้วก็ข้าวหมกเนื้อแพะนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปโรงแรมมันจะมีบุฟเฟ่ต์เป็นอาหารค่ำเราก็เลย กินรองท้องนี่คือรองท้องนะคะ เราก็สั่งบริยา นี่นะคะข้าวหม
I thought you just stole my plate.
กแพะค่ะ ดูเขาทำน่ากินดีนะคะ นี่คือซีซ่าสลัดนะคะ แบบอาหรับ เห็นแล้วแอบขำขันนิดนึง คือมันไม่ใช่แบบที่เคยทานมานะคะ แต่ก็ใช้ได้แหละ กินได้เหมือนกัน
I actually like the salad.
It's nice. That's okay.
ข้าวหมกกุ้งแต่ว่ารสชาติไม่ได้เป็นเหมือนอินเดียนะคะ เป็นเหมือน อาหรับ
Oh yeah. You can take this one.
ตอนนี้เราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกไม่อยากจะกลับเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างก็เหนื่อยกันค่ะ แม้ว่าอากาศมันจะไม่ร้อนมาก แต่ว่ามันก็ยังมีความอบอ้าวอยู่นิดๆนะคะ และการเดินทางกลับของเรานะคะ ก็คือต้องโทรเรียกแท็กซี่ค่ะ พอมาถึงห้องทำภารกิจอะไรเสร็จนะคะ ทุกคนก็นอนกลางวันค่ะ และแล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นค่ะ เราก็ลงไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์ข้างล่างนะคะ เช่นเคยค่ะ ซึ่งอาหารบุฟเฟ่ต์ของโรงแรมนะคะ ก็จะมีเมนูไม่ซ้ำกันค่ะ หน้าตาก็น่าทานแบบนี้เลยค่ะ แต่เมนูอาหารเช้าก็จะซ้ำกันนะคะ
Why don't you and Mama go to the waterfall?
Mm.
Because me and Minna and Mariam can take care of ourselves,
Mm.
and I'm old enough to stay alone.
Oh no.
And I'm like the father, Minna's like the mother, and Mariam is like the child.
Oh, that's so good. But why do you hate me so much? Why do you hate me so much?
No, I don't.
Why you want to kick us out?
No.
No, I mean like you send me alone with her. That shows how much you hate me. I want to be with you.
No, but why you want me and Papa go only? Why?
Because it's too hot outside for us, but it's okay for you.
Mm.
You'll have a good time, I'll have a good time.
Mm.
So is Minna, so is Mariam.
I will have a good time with your mom.
Of course.
Me
Yeah. Oh.
alone with the mom have a good time.
Yeah.
No, you're wrong.
No, because how come you married?
That was like 13 years ago.
How come?
And you will learn.
13 what? It's only like almost 11 years. You even forget. You increase more. Why?
That's how long I feel it is. And you will grow up and learn not to make your mistakes again.
And last time, Baba, you went out with Mama and you left us with Teta Ramam and Amu Mustafa, and you were fine with Mama at that time.
No, who told you that? Yes, I did went out, but I was not fine. I'm fine with my children. I mean.
And also, Baba, Mama is the one who raised us. So she's like all of the mixed child for you. So you have like the supreme box.
<laughs>
<laughs>
MashaAllah, Tata, how could you think of that?
I think.
You okay? Why you
และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งสุดท้ายในเมืองกอฟฟาการก่อนที่เราจะเดินทางกลับในวันรุ่งขึ้นนะคะ และต้องยอมรับจริงๆเลยนะคะว่าเขื่อนแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกอฟฟาการที่ KhunTao ชื่นชอบมากที่สุดแล้วก็ประทับใจมากที่สุดจริงๆค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบเหมือนกับ KhunTao นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ